สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในช่อง Joy to Play อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาทำสกิล Thunderbolt กับสกิล Dark Blast Level สาม แล้วก็หลังจากทำสกิลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาไปเปลี่ยนอาชีพเป็น Necromancer ฝึกหัดกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ หลังจากที่เรามีเลเวลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะมาที่มหานครซาเทริกานะคะ แล้วเราก็เข้าไปที่ทำเนียบประธานาธิบดีค่ะ เพื่อที่จะไปรับเควสกับเนสลีนะคะ ที่อยู่ฝั่งด้านซ้ายค่ะ โดยเควสนะคะก็จะมีชื่อว่าวิชาลับอัศนีบาทค่ะ ซึ่งเควสนี้นะคะจริงๆแล้วก็สามารถทำได้ตั้งแต่เรามีเลเวลหนึ่งร้อยสิบเลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำเควสกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้เราออกไปที่นอกทำเนียบก่อนนะคะ เราวิ่งออกวาฝั่งซ้ายมาตีหนอนยักษ์ที่ชื่อว่า Sandworm ค่ะ เพื่อที่จะเอาหนังหนานะคะ ตรงนี้นะคะก็ให้เราระวัง mini boss ที่ชื่อว่า Sandworm เหมือนกันค่ะ แต่ว่า mini boss จะมีเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซึ่งจะบอกว่ามันตัวเหมือนกันชื่อเหมือนกัน แต่ว่าจะต่างกันแค่เลเวลนะคะ แล้วก็เจ้า mini boss เนี่ยก็จะตีแรงมากๆเลยค่ะ พอเราได้หนังหนาครบแล้วนะคะ เราก็จะวาร์ปไปที่เมืองเคียวย่าค่ะ แล้วก็เดินออกไปที่หมู่บ้านไกด์นะคะ เพื่อที่จะไปหาพลังงานพังแล้ว ซึ่งที่นี่ค่ะ เราสามารถตี monster ได้ทุกตัวเลยนะคะ เพราะว่าทุกตัวจะ ดรอป พลังงานพังแล้วเหมือนกันทุกตัวเลย พอได้ครบแล้วนะคะ ก็เดินย้อนกลับไปที่แมปซ่องโจรค่ะ ไปตีจูมิกนะคะ เพื่อที่จะดรอปอัญมณียักษ์ค่ะ ซึ่งเจ้าจูมิกนะคะ เขาก็จะเกิดยากนิดนึงนะคะ แล้วเขาก็จะเกิดอยู่สองที่ค่ะ ก็คือตรงที่คล้ายๆน้ำตกทรายกับที่นี่เลยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาไม่เกิดนะคะ ให้เราตีมอนรอบๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาก็เกิดค่ะ โอเคค่ะ พอเราได้ครบแล้วนะคะ เราก็จะไปหาหยาดน้ำแห่งลมค่ะ ซึ่งออกมามีหยาดน้ำแห่งลมอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไปได้มาตอนที่เปิดกล่องเลสค่ะ อีกสกิลที่เราต้องทำนะคะ ก็คือสกิล Dark Blast Level สาม ซึ่งสกิลนี้ค่ะ เราไม่ต้องไปรับเควสนะคะ แต่ว่าเราอะต้องไปหาหนังสือสกิลมาทั้งหมด สาม เล่ม สาม เลเวลค่ะ เล่มแรกนะคะ เลเวลที่หนึ่ง จะชื่อว่าหนังสือศาสตร์มืดหนึ่งค่ะ ดรอปได้จากชิโร่ ค้างคาวในช่องลมโลโคโค ซึ่งเราอะค่ะไปได้มาตั้งแต่ตอนทำ mission ใน playlist Necromancer EP หนึ่งแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็สามารถกลับไปดูได้นะคะ เล่มที่สองนะคะ เลเวลสอง ชื่อว่าหนังสือศาสตร์มืดสอง ดรอปได้จากชิวิว ซึ่งเป็น mini boss อยู่ใน map ก่อนเข้ามังกรไคเซอร์บนเกาะลอยฟ้า แต่ว่ามันจะเป็นฝั่งขาออกนะคะ หลังจากฆ่าบอสแล้วอะค่ะ ใครที่ฟังไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถเดินตามในคลิปได้เลย ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนแรกที่แฟนอ๋อมอธิบายอ๋อมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ อ๋อมก็เลยให้แฟนเดินมาส่งก่อนค่ะ หนังสือเล่มที่สามนะคะ หรือว่าเลเวลสาม ชื่อว่าหนังสือศาสตร์มืดสาม ซึ่งก็จะได้มาจากสองวิธีนะคะ วิธีแรกนะคะก็คือได้จากบอสกิลกอบเบิลค่ะ ซึ่งเจ้าบอสกิลกอบเบิลเนี้ยค่ะ มันก็จะอยู่ใน map ที่ราบซันบ้าก่อนถึงโซเฟีย วิธีที่สองนะคะก็คือได้มาจากการเปิด Red Box A มันก็ได้มาจากการลง raid ค่ะ พอได้หนังสือศาสตร์มืดมาแล้วนะคะ ก็สามารถกดใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องกดตามระดับเลเวลนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้สกิลครบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปเปลี่ยนอาชีพเป็น Necromancer ฝึกหัดกันเลยค่ะ ก็ให้เรานะคะไปที่เมืองวีโบ แล้ววิ่งขึ้นวาร์ปบนค่ะ เดินมาที่ป้ายตรงนี้นะคะ พอเดินชนป้ายแล้วค่ะ เกมก็จะส่งเราเข้ามาในถ้ำที่ชื่อว่าสุสานใต้ดินมัวกอ เราเดินไปทางซ้ายนะคะ ก็จะเจอ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าคาราเบลล่าค่ะ เราก็สามารถเปลี่ยนอาชีพกับคนนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ พอเราเปลี่ยนอาชีพแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มีอาชีพเป็น Necromancer ฝึกหัดเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ขอฝากกดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ